มีอะไรเหรอ มีเรื่องอยากจะคุยด้วย ช่วยเลิกอคติกับมินามิ แล้วมาช่วยพวกเราในเคสโรงอาบน้ำได้ไหม
ไหนว่าจะต่อยกันไงโกหกหรอกเหรอเนี่ย
เรื่องนั้นทำให้ไม่ได้หรอ
ขอร้องนะครับ ยิ่งช่วยกันมากขึ้นก็ยิ่งหาคำตอบได้เร็วขึ้นนะครับ
รู้แล้วนะ
กระเป๋าโดราเอมอนเหรอเนี่ย
ขอโทษทุกคนที่ทำให้เดือดร้อนนะ ที่ทุกคนเตือนเพราะเป็นเพื่อนกันเนี่ยมิซาวะคุงก็เหมือนกันที่เพื่อนเตือนเพราะเป็นห่วงนะ
มานากะคุง
เฮมินะบอกว่าน้าต้องทำงานพาร์ทไทม์นี่ มีเวลาทบทวนไหมเนี่ย
ฉันแทบไม่มีเวลาทบทวนเลย ฉันมีงาน2 งานหลังเลิกเรียนเลยไม่ค่อยมีเวลา
ที่เข้ามาที่นี่เนี่ยเพราะมินะใช่ไหม
ฉันไม่ได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนกฎหมายเพราะตามมีนะมานะ แต่มีความฝันที่อยากทำให้สำเร็จ จากโรงเรียนกฎหมายแห่งนี้
คือว่านะ คนที่ถูกปฏิเสธให้เข้าโรงอาบน้ำเนี่ย มีรอยสักแบบไหนกันนะ
เอ๊ะ
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
แค่อยากรู้ว่ารอยสักนั่นน่ากลัวขนาดไหนถึงไม่ให้เข้าไป
ก็คงเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆหรอมั้ง
ก็น่าจะเป็นอะไรที่คล้ายกับกะโหลกหรือหน้ากากอัญญะนะ
งูปีกนกหรือเครื่องหมายอะไรสักอย่างหรือเปล่า
หน้ากากของนิโกะจังหรือเปล่า
เอ๊ะ จะใช้ได้ไงเล่า <laughs> ไม่ใช่หรอกนะ
แต่ฉันกลัวนะหน้ากากนิโกะจังเนี่ย ถ้าเป็นดาร์กนิโกะก็น่ากลัวอยู่ไม่ใช่หรอ ก็เป็นนิโกะจังนะเป็นแบบนั้นนี่
เอ๋
จริงๆด้วย รอยสักน่ากลัวจึงห้ามอาบน้ำในโรงอาบน้ำเหตุผลมันแปลกไปหน่อยหรอก
จริงด้วย
แล้วไงอ่ะ จะให้เจ้าของร้านตรวจทุกคนเลยไงฮะ แบบนั้นไม่เสียเวลาไปหรอ
อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ การที่ห้ามคนสักใช้โรงอาบน้ำทั้งๆที่เขายังไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย ไม่ตัดสินใจคนเร็วไปหน่อยแล้วเหรอสำหรับธุรกิจที่ยากลำบากอาจคุ้มค่าที่ใช้พิจารณาคนที่เข้าใช้
แน่ใจเหรอ แล้วถ้าเป็นเซเลอร์มาร์กล่ะ
อันนั้นไม่กลัว
อุลตร้าแมนซีโร่ล่ะ
ก็โอเคอยู่นะ
มาสไรเดอร์ล่ะ
อะไรล่ะนั่น
ไม่รู้จักเหรอ ก็อย่างแบบมาสไรเดอร์เซโร่วันกับมาสไรเดอร์รีไวท์